สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ พ่อใจดีสีพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาพี่น้องคงสิทราบผลกันดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ก็เข้ามาหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับเข้ามาหน่อยหนึ่ง ก็ยังดีมีวิ่ง เข้า ถึงจับคู่บ่แตก แต่กะวิ่งเม็ดเดียวโตเดียวให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา สวยสดงดงามเพื่อกันพี่น้องเพื่อจะได้วิ่งโตเดียวอันเดียวนี่ ฟัน เน้นๆตัวเดียวนี่ยากเด้พี่น้องเพื่อสิ เพื่อสิเข้ามาได้นี่ยากเลยเด้พี่น้องนะครับถ้าบ่แนวทางบ่สุดยอดอีหลีเนี่ยพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของพ่อใจดีก่อนเลย นะครับเนาะเดี๋ยวก็ไปเบิ่งย้อนหลังกันทุกอาจารย์เลยพี่น้อง วันที่สิบสามเลยพี่น้องนะ วันที่ วันที่สิบสามสิงหาเด้อ สิบสามสค สองห้า หกแปด นะครับ วันที่สิบสามสิงหาสองห้าหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีเด้อ ลาว พัฒนา นะครับพ่อใจดี เข้าหรือหลุดเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องนะครับแต่พระอาจารย์ เพิ่นก็ยังสู่ให้พี่น้องนะครับแนวทางสิ่งนี้เพิ่นไปโดนบ่ได้ดอกพี่น้องบ่มีทางหนีเพิ่นโดนแน่นอนสำหรับแนวทางของปู่เด้อ นะครับ วิ่งลูด วิ่งลูดแนวทางเลยพี่น้องหน่อยคู่หน่อยหางเลยพี่น้อง นะครับวิ่งลูดบนล่างแนวทางให้สามโตคู่เดียวแต่ไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเลนเอานะครับแนวทาง บ่ได้หลายคู่บ่ได้หลายหางเด้ มันเป็นแค่ขยายออกแค่ว่าเลขแนวทางสามโต ตัดออกซื่อๆได้พี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่างลูดวิ่งลูดบนล่าง หนึ่งพี่น้อง พ่อใจดีจัดให้ไปเลย ทีเด็ด เน้นเน้นหนักหนักพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งย้อนหลังพี่น้อง ย้อนหลังเนาะ ย้อนหลังของพ่อใจดีนะครับ วันที่สิบเอ็ดสิงหางวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งรูดไปที่แปดเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับแปดเม็ดเดียวเด้อ ชุดสามตัวสี่แปดหนึ่งพี่น้อง ชุดสองตัว แปดหนึ่ง นะครับ ชุดกันสี่หนึ่งกับแปดสี่ออกแปดสามพี่น้องออกหกแปดสามเด้อ เลขล่างออกหกหกพี่น้องแต่ว่าฟันแปดเม็ดเดียวนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วพี่น้อง นะครับสุดยอดแล้วนะครับเนาะนี่คือแนวทางของพ่อใจดี ก็ดีใจพี่น้องมีวิ่งดูดในพี่ให้น้องได้เอาไปชื่นชม เอาไปโศกไปหมัน ก็ยังดีพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับไปตามต่อกันเลย กับชุดล้านแตกพ่อใจดี ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องกับชุดล้านแตกพ่อใจดีเนาะ ชุด สามตัว กำลังมาดีเด้อพี่น้องพ่อใจดีชุดสามตัวกำลังมาดีพี่น้องกำลังเข่าฟักเด้อขั้นเข่าฟักแล้วยาวเลยเด้อพี่น้องนะครับ ชุดสองตัว พ่อใจดีเข่าฟักเข่ามาสูตรพ่อใจดีแล้วหลุดยากเลยพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังค้นหาสูตรที่ว่า มันดีๆ พี่น้อง ที่ว่ามันทนท่านเหนียวแน่แน่นแน่ นะครับให้หลุดยากพี่น้องนะครับกำลังเข่าฟักเด้อถ้าเข้าสูตรนี้ปุ๊บพี่น้องเอ้ย นะครับ ไม่ต้องพูดถึง นะครับหลุดยาก ก่อนสิหลุดก็หลายงวดเติบอยู่พี่น้องนะครับชุดกัน แล้วแต่พี่จะน้องสิมักอาจารย์ใด นะครับสิตามอาจารย์ใด นะครับเบิ่งไป นะครับเบิ่งไปเด้อ
อ่านอ่านอ่านมันเหม็นอ่านอ่าน
ชุดสามตัวพี่น้องนะครับเนาะของพ่อใจดีนะครับเนาะ มีชุดเดียวหางเดียวเท่านั้นเด้อ สาม หนึ่ง เก้า นะครับ ชุดสองตัวพี่น้อง นะครับชุดสองตัว หนึ่งเก้า ชุดกัน แล้วแต่พี่ตะน้องสิพิจารณาเอาชุดกันเนาะ นะครับชุดกันเด้อ ชุดกันมี พี่น้อง สาม หนึ่ง สาม เก้า นี่พี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเด้อนะครับอยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเอา นะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีคัดแยกออกมาให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับเนาะ วันที่สิบสามสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งรูดบนล่างหนึ่งพี่น้อง ชุดสามตัวสามหนึ่งเก้าพี่น้อง ชุดสองตัวหนึ่งเก้า ชุดกันสามหนึ่งพี่น้อง สามเก้า พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนี่เด้อให้กำลังใจน้ำแน่กันแล้วกันขอให้เข่าขอให้แตกขอให้ร่ำขอให้รวยพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ปู่สู่คนพี่น้องความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตพี่น้องสู่ปู่สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ